สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกพามารับชมนะคะสำหรับรถนะคะ 11 ที่นั่งอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Hyundai H1 นะคะ 2.5 ELITE ค่ะ ปี 2019 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวรถสีดำนะคะ กระจังหน้าเขาจะเปลี่ยนแล้วเป็นแบบแนวนอนแบบนี้เนาะมาพร้อมกับตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ค่ะ รวมไปถึงนะคะตัวนี้ ตัวยางนะคะ ลูกค้าเก่าเปลี่ยนมาให้แล้วเป็นยางปี 22 ดอกแน่น ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวแม็กคอสมิกแบบนี้เลยค่ะ ทางด้านของกระจกของเขาก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวแบบนี้นะคะ ที่จะเปิดก็เป็นโครเมียมแบบนี้สำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นรถ 11 ที่นั่งนะคะ ส่วนตัวประตูของเขานะคะ จะยังคงเป็นแมนนวลนะคะ เปิดมือนั่นเองลูกค้าตัวนี้เป็นแมนนวลออกโรงงานนะคะ เป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะคะสำหรับตัว Hyundai H1 นะคะ ตัว Elite นะคะ จะมาพร้อมกับตัว เป็นตัว 2.5 นะคะดีเซลนะคะ ด้านหลังของเขามีเซ็นเซอร์ให้แบบนี้ 4 ตัวด้วยกันนะคะ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลเนาะตัวนี้รถ สภาพสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นปี 2019 เลยนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัว Hyundai H1 นะคะ ดูสภาพเบาะของเขานะคะ รวมไปถึงตัวรถคือใหม่มากๆนะคะ นี่นะคะ ตัวรถ 11 ที่นั่งแบบนี้ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แล้วก็เพดานเกลี้ยงๆเลยแบบนี้นะคะรวมไปถึงได้เป็นตัวเลขไมล์48,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขาเป็น multifunction แบบนี้เนาะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวนะคะ ใต้พวงมาลัยก็มีแอร์แบ็กให้ แล้วก็สามารถรับสายวางสายได้ในตัวอีกเช่นเคยนะคะตัวหน้าจอของเขานะคะ touch screen แบบนี้เลย รวมไปถึงตัวเกียร์แบบออโต้แบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะสำหรับตัว Hyundai H1 เนาะไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะคะ ตอนนี้หยกมีสต็อกเยอะมากๆนะคะ ประมาณ 20 คันได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดเข้ามาดูรถนัดทดลองขับกันได้เลยนะคะ มีตั้งแต่ตัวรองท็อปไปจนถึงตัวท็อปแล้วก็ตัวพิเศษนะคะ ตัว VIP Grand Starex นั่นเอง 7 ที่นั่งนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 065 นะคะ 549-5296 นะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ